สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลนะครับมาเลวันพุธนะครับวันมาเลวันพุธ วันพุธที่สิบสองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับมาเลนี่ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับอ่าเลขจากประเทศมาเลเซียนะจะมีทุกๆวัน พุธกับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับอ่าสำหรับมาเลนะจะมีเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับออกเวลา สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นาฬิกาก็คือหกโมงเย็นสี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับของทุกวัน พุธกับวันจันทร์เออไม่ใช่วันพุธกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับอืมประมาณนี้นะครับคนพูดยังสับสนเลยอืมเพราะฉะนั้นคนฟังห้ามสับสนเด็ดขาดนะครับประมาณนี้นะครับอืมครับออกเวลาหกโมงกว่าๆว่างั้นเถอะประมาณนั้นหกโมงเย็นกว่าๆนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวัน พุธเสาร์อาทิตย์นะครับอืมก็ขอขอบพระคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอามาชมสิวันนี้วันพุธมีอะไรบ้างห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่ห้านะครับลองหกกับเจ็ดครับห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้านะครับส่วนหกก็หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หกนะครับ ส่วนรอง ขอเลือกที่เจ็ดนะครับอืมเจ็ดนะครับ เน้นอ่าเน้นเน้นที่ห้านะครับ กับหก หกนะครับวิ่งอ่าวิ่งกันไว้รูดกันไว้นะครับอืมมาเลวันพุธนะครับ มาเลวันพุธก็ตามนี้นะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับอืมเน้นที่ห้าตัวรองคือเจ็ดนะอ่าครับ ส่วนเน้นเอาเขียนผิดเน้นขออภัยด้วยจดเอาใหม่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองอ่าประมาณนี้นะครับ เน้นทางไหนเน้นทางทางหน้านะอ่าเน้นทางหน้านะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับหกโมงนะครับหกโมงสี่สิบนาที ได้เฮได้กรีดกันนะครับอ่าก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะ อ่า ครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ